บทที่ 3 ครับ 5 ส.เพื่อการเพิ่มผลิต เป็นหลักสูตรแรกที่อาจารย์จะแนะนำให้ทุกคนที่ฟังอยู่นะครับ รู้ว่า 5 ส.เพื่อการผลิตเนี่ยมันมีส่วนสำคัญยังไง ทำไมเราต้องเลือกเป็นหลักสูตรแรกๆครับของการฝึกอบรมให้พนักงาน นะครับ แน่นอนครับ เวลาที่เราจะจัดการองค์กรเนี่ยสภาพแวดล้อมในการทำงานเป็นสิ่งสำคัญนะครับ อย่างเช่นรูปนี้นะครับอาจารย์ถามว่าลองดูนะครับ ถ้าเราเดินไปเจอโต๊ะทำงานโต๊ะหนึ่งสภาพเป็นแบบนี้ อาจารย์ถามว่า เราคิดว่าเจ้าของโต๊ะเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยไหมครับ เห็นไหมครับถ้าคำตอบในใจบอกว่า เป็นคนอาจจะไม่มีระเบียบเรียบร้อยเลยนะสภาพแบบนี้แสดงว่า5 ส.เนี่ยมันเป็นเรื่องของภาพลักษณ์องค์กรด้วยภาพลักษณ์ของคนทำงานด้วยนะครับเป็นภาพลักษณ์ที่เราต้องสร้างขึ้นมาก่อนเหมือนลูกค้ามาเยี่ยมเรานะครับ ถ้าลูกค้าเดินมาเยี่ยมเราปุ๊บภายในองค์กรเราเนี่ยมันรกสกปรกไปหมดเลยเขาคิดเหมือนเราครับ เฮ้ยทำไมบริษัทนี้ไม่มีระบบระเบียบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักสูตรแรกๆที่เราควรจะอบรมพนักงานก่อนคือเรื่องการจัดระบบระเบียบให้เกิดขึ้นในการทำงาน 5 ส.เพื่อการผลิตเนี่ยจึงเป็นหลักสูตรที่เราน่าจะเลือกมาอบรมก่อนนะครับ อย่างเช่นรูปนี้นะครับสมมติเราให้พนักงานคนนึงไปทำความสะอาดเห็นไหมครับอย่างรูปบนเนี่ย จะทำอะไรทีต้องแหวกเข้าไปถูกไหมครับใช้เวลา3นาที5นาทีรูปข้างล่างเนี่ยทำ5 ส.ปุ๊บเป็นไงครับเราจะหยิบจับอะไรใช้เนี่ยเดินไป 2-3 วินาทีแล้วก็ใช้ได้แล้ว5 ส.ไม่ได้พูดถึงเรื่องความสะอาดอย่างเดียวพูดถึงเรื่องการใช้เวลาให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ถ้าเรางานกองขนาดนี้เราทำไงดีครับ แน่นอนครับประสิทธิภาพไม่เกิดแน่นอนถูกไหมครับ รูปนี้เป็น5 ส.ไหมครับ ให้เวลาคิด3วินาที รูปนี้ไม่เป็นนะครับ รูปนี้เขาเรียกว่าการจัดระเบียบครับคือการเอาของมาเรียงกันเฉยๆอย่างนี้อะไรหายไปเราไม่รู้ถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นไขควงตัวนึงหายไปเราไม่รู้เลยว่ามันหายไปมันชื่ออะไรมันมีจำนวนเท่าไหร่มันสีอะไร การทำแบบนี้คือการจัดระเบียบนะครับเอาของมาเรียงกันให้เกิดความสวยงามไม่ใช่5 ส. 5 ส.ต้องมีประสิทธิภาพมากกว่านี้ครับ เรารู้เลยว่าอะไรหายไปมีจำนวนเท่าไหร่หายไปต้องรู้ดูงามตาครับ นะครับดูห้องช่างห้องนี้ ถ้าเป็นเราเราอยากไปซ่อมไหมครับ เราไม่อยากเข้าไปถูกไหมครับเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเสร็จตอนไหน จะหาอะไรอุปกรณ์ให้เราได้จริงไหมนะครับ หรือเราจะไปร้านอาหารร้านนึงร้านอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามันไม่เกิดระบบระเบียบเกิดขึ้นมันมีความสกปรกเราก็ไม่อยากเข้าไปใช้บริการถูกไหมครับ ดูรูปนี้อีกครั้งครับ รูปนี้เป็นการทำ5 ส.หรือยังครับ ให้เวลาคิด3วินาที เป็นแล้วเห็นไหมครับ มีชื่อติดด้วย มันชื่ออะไร มี layout บอกเรียบร้อยนะครับ มีชื่อบอกชัดเจนนะครับ คิดง่ายๆครับ สมมติอาจารย์เป็นช่าง เรากำลังซ่อมเครื่องอยู่ แต่เราลืมเอาไขควงมาตัวนึงนะครับ เราก็สามารถบอกให้พนักงานที่อยู่หน้าเครื่องเนี่ยเดินไปเอาที่ตู้เครื่องมือได้เลย บอกชื่อเขา เขาไปดูที่ชื่อที่ป้ายได้ชัดเจนนะครับ สามารถหยิบจับมาให้เราก็ได้ แสดงว่าการทำ5สเนี่ยคือการสร้างมาตรฐานตัวหนึ่งทำให้เรามีประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้5สเนี่ยมันเป็นยังไงครับ5สเนี่ยนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ กลยุทธ์5สเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลย นอกจากมันจัดระบบระเบียบให้เรียบร้อยในการทำงานแล้วเนี่ย บางองค์กรเนี่ยใช้กลยุทธ์5สในการเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มกำไรให้กับองค์กรได้ด้วย ยกตัวอย่างครับ ย้อนไปเมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเราขับรถไปตามถนนใหญ่ เราอยากขับรถแล้วเราเข้าห้องน้ำตามปั๊มน้ำมันไหมครับ เราไม่อยากเข้าถูกไหมนะครับ บริษัทปตทเนี่ยเป็นปั๊มน้ำมันแรกเลยครับที่เอากลยุทธ์5สเนี่ยมาเพิ่มกำไรให้กับปั๊มน้ำมัน เมื่อก่อนนี้เราเติมน้ำมันปุ๊บเราขับรถออกไปเลยครับ แต่ปตทบอกว่าไม่ได้ ถ้าเราจะเอากำไรจากแค่หัวจ่ายน้ำมันอย่างเดียวเนี่ยกำไรมันน้อยถูกไหมครับ เขาเลยใช้กลยุทธ์5สกับห้องน้ำเขาก่อนเลยครับ ทำให้ห้องน้ำสะอาดขึ้น คนมีการบอกต่อ ใครเข้าห้องน้ำปุ๊บโอ้เกิดความประทับใจถูกไหมครับ เมื่อก่อนนี้เราขับรถเราจะดูแต่ป้ายเลย ถึงป้ายปตทเมื่อไหร่เราจะเข้าแวะไปเติมน้ำมันถูกไหมครับ ทีนี้พอคนอยู่ในปั๊มนานขึ้น อยู่ในห้องน้ำนานขึ้น คนก็เริ่มเดินถูกไหมครับ เขาก็เริ่มมีร้านกาแฟ มีร้านขายอาหาร มีของขายเต็มปั๊มน้ำมันไปหมดเลยเห็นไหมครับ กลยุทธ์5สเนี่ยสามารถดึงความประทับใจของผู้ใช้บริการออกมาได้ด้วย สร้างภาพลักษณ์ให้องค์กรได้ด้วย สร้างผลกำไรให้กับองค์กรได้ด้วยนะครับ5สไม่ใช่เรื่องแบบพื้นฐานทั่วไปนะครับ แต่มันสามารถเพิ่มกำไรสร้างความประทับใจกับลูกค้าได้ด้วย ทีนี้เรามาดูครับ หลักการ5สมันมีอะไรบ้าง อย่างที่เราทราบนะครับ5สมีสะสาง สะดวกสะอาด สู่ลักษณะและสร้างนิสัยนะครับ ถ้าเราทำ5สได้ดีเนี่ยเราจะมีคุณภาพการทำงานดีขึ้น ประหยัดเวลาทำงานรวดเร็วมีความปลอดภัย สร้างความพึงพอใจกับลูกค้าได้ด้วย สุดท้ายองค์กรเราจะเติบโตอย่างยั่งยืน5สเนี่ยมันเป็นแนวคิดการจัดการนะครับในการจัดระบบเรียบร้อยให้เกิดขึ้นในการทำงาน ที่เป็นที่นิยมเพราะอะไรครับ มันเป็นเทคนิคไม่ยุ่งยาก ทำให้เราทำงานเป็นทีมนะครับ เพราะ5สทำคนเดียวไม่ได้นะครับ ต้องทำร่วมกันทุกๆคน มองเห็นผลเป็นรูปธรรมครับทำ5สมีการถ่ายรูป ก่อนทำหลังทำมันดีขึ้นยังไงนะครับ ส่งเสริมไปการสร้างนิสัยด้วย และเป็นพื้นฐานของกิจกรรมการเพิ่มผลิต และลดต้นทุนของหลักสูตรอื่นๆ คนเขียนหลักสูตร5สเนี่ยคือมิสเตอร์ทาคาชิโอซาดะครับ เขาบอกว่าหากท่านสามารถปฏิบัติ5สได้เนี่ยท่านสามารถทำได้ทุกสิ่งเลย บริษัทที่ปฏิบัติ5สได้เป็นอย่างดีเนี่ยจะสามารถทำเรื่องอื่นได้ดีเช่นกัน แต่บริษัทที่ไม่สามารถปฏิบัติ5สได้ จะไม่สามารถแข่งขันกับองค์กรอื่นได้ เห็นไหมครับ เขาบอกว่า5สเนี่ยเป็นพื้นฐานเลย ถ้าเราทำ5สได้ดี เราจะต่อยอดไปสู่หลักสูตรอื่นๆที่ยากขึ้นได้นะครับ อย่างเช่นสสางเนี่ยครับ ที่เราต้องสะสางเพราะอะไรครับ มันมีของไม่จำเป็นในที่ทำงานถูกไหมครับ เราหาของหาไม่เจอนะครับ นิยามมันคือการแยกครับ แยกของที่จำเป็นกับไม่จำเป็น พูดถึงสะสางปุ๊บนึกถึงคำว่าแยกครับ อะไรไม่จำเป็นแยกออกมา แยกออกมา เพื่อของในพื้นที่การทำงานเราจะไม่เยอะเกินไปนะครับ เราจะสะสางของอยู่4อย่าง ของชำรุดเสียหายใช้งานไม่ได้ คือของเสียของพังเราทิ้งไปเลยครับ ของสภาพดีแต่ไม่สามารถใช้งานได้ เช่นมีของชิ้นหนึ่งมันไม่เสียครับ แต่มันไม่ถูกใช้งานเลย มาเก็บกองไว้อยู่ในที่การทำงาน เราไปขายก็ได้หรือไปซ่อมก็ได้นะครับ มีของที่จำนวนมากเกินความจำเป็น เกินความต้องการ เช่นโต๊ะทำงานเราใช้ปากกาอยู่3ด้าม แดงดำน้ำเงิน แต่บนโต๊ะทำงานเรามีเป็น10ด้ามเลยครับ เราเก็บของที่ใช้ทุกวัน3ด้ามไว้ที่สามารถหยิบจับง่ายๆนะครับ เอาไอ้ที่เหลือเนี่ยเก็บไว้ในที่ที่เราสามารถไปหยิบจับใช้ได้เลย ของที่ไม่คล่องการทำงานครับ เอกสารเก่าเก็บนะครับ เราก็แยกพื้นที่ออกไป ใส่เชลฟ์ใส่ชั้นไว้นะครับ พื้นที่การทำงานเราจะได้ไม่เยอะเกินไป พอเราเจอของเสียประเภทนี้ ของเสียของชำรุด สภาพดีไม่สามารถใช้งานได้ ของเกินความต้องการ ของไม่คล่องการทำงานปุ๊บนะครับ ถ้าทิ้งได้ทิ้งเลย ขายได้ขาย ซ่อมได้ซ่อม กรณีที่ต้องไปจ้างเขาทิ้ง เราไปหาเจ้าที่มีราคาต่ำสุด แต่ถูกต้องนะครับ ทีนี้พอเราสะสางเสร็จแล้วปุ๊บ เราเจอของที่จำเป็นแล้วครับ เราก็จะทำให้เกิดความสะดวกต่อไปนะครับ สะสางเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับ เราจะเหลือแต่ของที่จำเป็นแล้ว เราทำไงให้เกิดความสะดวกครับ นิยามของการทำสะดวกก็คือการจัดวางสิ่งของต่างๆเนี่ยให้มีประสิทธิภาพ มีคุณภาพ มีความปลอดภัยนะครับ ไม่ของวางปะปนกัน ไม่เสียเวลาในการค้นหานะครับ เวลาที่เราทำสะดวกเนี่ยนะครับ เราจะแบ่งของเป็น3ประเภท ของไหนใช้บ่อยใช้ประจำเอาไว้ใกล้มือครับ ของไหนถูกใช้บางครั้งบางคราว แยกไว้ที่สามารถหยิบจับได้ เช่น ของที่ไว้ในลิ้นชัก ของที่เราแยกพื้นที่ออกไปนะครับ ของที่ไม่ถูกนำมาใช้งานเลยนานๆใช้ที เช่นเอกสารเก็บไว้ให้ลูกค้าพวกดออิ่งอะไรพวกนี้ครับ เราแบ่งพื้นที่ออกไป พื้นที่การทำงานเราก็จะดีขึ้นสะดวกขึ้น หลักการสะดวกเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้ยังไงบ้างครับ เราใช้ระบบ Visual Control เข้ามาช่วย การขีดสีตีเส้น การเขียนป้ายสัญลักษณ์นะครับ ใช้ระบบ FIFO เข้าก่อนออกก่อนนะครับ ขั้นตอนการทำสะดวกมีอะไรบ้างครับ วางแผนสิ่งของก่อน จัดระเบียบหมวดหมู่ติดป้ายชื่อครับ ทำผัง มีการตรวจเช็คเป็นประจำทุกวันนะครับ มันซึ่งเกิดความสะดวก อะไรไม่ใช้เราก็จัดให้เกิดความสะดวกขึ้นทุกวันทุกวันครับ ประสิทธิภาพก็จะเกิดขึ้นนะครับ หัวใจของสะดวกคือมีที่สำหรับของทุกสิ่งและของทุกสิ่งมีที่อยู่ของมันนะครับ ต่อไปครับ สอที่3คือสอสะอาดนะครับ สอสะอาดเนี่ยเป็นสอที่ไม่ใช่การปัดกวาดเช็ดถูเฉยๆนะครับ ถ้าเป็น5สอเพื่อการเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนเนี่ยการทำความสะอาดเป็นการตรวจสอบนะครับเขาเรียกว่า cleaning is inspection ครับ ทำความสะอาดไปตรวจสอบไปมีรอยแตกรอยรั่วไหมได้ยินเสียงผิดปกติของเครื่องจักรไหม มีกลิ่นเหม็นจากสิ่งที่ผิดปกติที่เกิดขึ้นในการทำความสะอาดไหม ระหว่างเช็ดทำความสะอาดเครื่องจักรมีการสั่นสะเทือนไหมครับมีความร้อนความเย็นเป็นยังไงเครื่องจักรปกติต้องเย็นวันนี้เช็ดเครื่องวุ้มันร้อนมากเลยนะครับถ้าเราทำความสะอาดแล้วเจอสิ่งปกติให้แจ้งบอกครับหรือแก้ไขทันทีนะครับหลักการทำความสะอาดนะครับก็คือเราไปหาต้นตอของความสกปรกให้เจอนะครับเช่นตัวอย่างอาจารย์เนี่ยครับสมมติ เรามีอยู่ขั้นตอนการทำงานหนึ่งเราต้องเจาะชิ้นงานนะครับเจาะทุกครั้งมันจะมีเศษตกอยู่ เราต้องทำ5 สอทุกวันเลย เราก็ดูว่าเฮ้ยเราทำยังไงสามารถยืดอายุการทำความสะอาดออกไป อย่างเช่นรูปนี้อาจารย์ถามว่าเราทำไงดีครับแน่นอนครับดูรูปนี้ก่อนทำ5 สอเนี่ยก่อนเราแก้ไขนะครับเราต้องทำความสะอาดทุกวันเลย แต่รูปหลังเป็นไงครับเราหากล่องมาใส่กระบะมาใส่ แบบหลังเนี่ยเราสามารถทำความสะอาดได้สัปดาห์ละครั้งก็ได้เดือนละครั้งก็ได้ถูกไหมครับเราสามารถยืดอายุการทำความสะอาดออกไปทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาในการสะอาดเรื่อยๆบ่อยๆถูกไหมครับสอตัวที่4ครับ สอสู่ลักษณะนะครับก็คือการรักษามาตรฐาน3สอแรกไว้หรือเราเรียกอย่างว่าการสร้างมาตรฐาน การสร้างมาตรฐานก็คือการทำให้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยไม่กลับมาอีกเช่น การแบ่งเวรการทำความสะอาด เดือนนี้เราจะทำอะไรนะครับ การทำ5สอนี่คือการทำมาตรฐานอย่างหนึ่งนะครับ ทำให้มาตรฐานการทำงานเรามันดีขึ้นนะครับโดยการร่วมสำรวจด้วยกันนะครับ ใครทำอะไรที่ไหนทำเสร็จแล้วเก็บอะไรไว้ตรงไหนนะครับเพื่อให้เกิดมาตรฐานการทำงานทุกวันนะครับ สุดท้ายของมันคือการสร้างนิสัยครับ หรือการสร้างระเบียบวินัยที่เกิดขึ้นในการทำงาน ตัวนี้ก็คือการเราทำสอตัวที่4อย่างต่อเนื่องครับ ทำเป็นอัตโนมัติทำจนเกิดเป็นการสร้างนิสัยนะครับเพราะฉะนั้นในการทำ5สอเนี่ยสอตัวที่4มีความสำคัญมากนะครับถ้าเรามีมาตรฐานการทำงานทุกวันมีการตรวจสอบทุกวันการสร้างนิสัยหรือการสร้างระเบียบวินัยที่ดีในการทำงานเนี่ยมันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติสรุปหัวใจ5สอมีอะไรบ้างครับ สสางก็คือการมั่นใจว่ามีแต่ของจำเป็นเท่านั้นในที่ทำงาน สะดวกของทุกสิ่งที่เราใช้ต้องมีที่อยู่ให้มัน การทำความสะอาดเป็นการตรวจสอบสู่ลักษณะก็คือการรักษามาตรฐานและปรับปรุงให้ดีขึ้น การสร้างนิสัยก็คือการสร้างระเบียบวินัยที่ดีในการทำงานหรือรักษา4สอแรกอย่างต่อเนื่องนะครับ หลักสูตร5สอเนี่ยครับ ก็จะเป็นหลักสูตรพื้นฐานของการเพิ่มประสิทธิภาพและการลดต้นทุนในการทำงาน ซึ่งหลักสูตรต่อไปก็คือหลักสูตรที่ต่อยอดจากการทำ5สอนะครับซึ่งเราจะเจอพบต่อไปในบทต่อไปครับ